สวัสดีจ้าพี่น้องปองป่ายสุขุทุกคนเด้อมื้อนี้นำเสนอเมนู เคนตาลูปสับปะรดฝรั่ง แล้วก็ ถั่วแระญี่ปุ่น ต้องทำอย่างนี้มั้ง ต้องหั่นมาอย่างนี้
ที่ลมมันตกนะข้างล่าง
แล้ว
มันจะตกแล้วน่ะสีเขียว
แนวตั้งมันพี่น้องต้องใช้แนวตั้งอย่างเงี้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ เอื้อมกินแล้วยายแก้ว อันนี้เป็นไอ้นั่น น้ำจิ้มมันจ้ะ
อยู่ใกล้กูใกล้
น้ำจิ้มถั่วแระ มันไกลต้องเอื้อมอย่างนี้
ไม่เอาทิ้งเหรอ
มาเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้สับปะรดหวานหวาน ต้องกินต้องก็แหนบเลยอ่ะ หัวก็เห็นไข่ไม่เหี่ยว อืม อย่าเอื้อมอย่ากล้องจะสั่น มาเด้อพี่น้องเด้อ ฝรั่ง ถ้าใครชอบกินคลิปกินผลไม้สั้นๆอย่างนี้ก็ มากินน้ำกันนะจ้า